วิตใน สังสารวัฏ ไม่ว่าจะเกิดไปเป็นอะไรเนี่ยล้วนมีทุกข์ทั้งสิ้น มีภัยทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีที่พึ่งของเรา ต้องหาที่พึ่ง ต้องรู้จักที่พึ่งที่แท้จริงว่ามีเพียงเท่านี้ นอกนั้นไม่ใช่ พระรัตนตรัยเนี่ยจะเป็นแหล่งแห่งบุญ แหล่งแห่งความบริสุทธิ์ แหล่งแห่งความรู้แจ้งที่แท้จริง และก็อานุภาพอันไม่มีประมาณ เพราะฉะนั้นเรา อย่าไปแสวงหาสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลยให้มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ภัยต่างๆนะ จะเกิดขึ้นกับเราได้ตลอดเวลานะ ในช่วงไหน บุญเราหย่อน ภัยมันก็เยอะ ถ้าบุญเราเยอะภัยมันก็หย่อน อันนี้เป็นหลักวิชาของชีวิต การมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งจะทำให้เรารู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย หนักก็เป็นเบา เบาก็หาย ถ้าตายก็ไปดี เข้าถึงก็มีความสุขทันทีนะ เป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่ไม่มีประมาณทีเดียว เพราะฉะนั้น เราต้องให้เวลา ในการทำใจหยุดใจนิ่ง ควบคู่กันไปกับ ภารกิจประจำวันกันนะจ๊ะ ต้องทำให้สม่ำเสมอ อย่าทำทำหยุดหยุด อย่างนั้นน่ะ ผลมันก็จะเกิดขึ้นช้า ให้มันทำ สม่ำเสมอทุกวัน แม้ว่า เมื่อเวลาเรานั่งอาจจะฟุ้งบ้าง มืดบ้าง เมื่อยบ้าง ก็อย่าไปท้อ ให้ทำต่อกันไปเรื่อยๆ ความมืดในใจเนี่ยมันไม่มีตลอดเวลา ความมืด ภายนอกเหมือนกัน มันก็มีอยู่ในช่วงระยะหนึ่ง แล้วมันก็จะสว่าง ความมืดในใจเหมือนกัน เวลาเราหลับตาแล้วมันมืด มันก็ชั่วคราว ถ้าเรามีความเพียร และทำถูกหลักวิชา ไม่ช้าความมืดนั้นมันก็จะค่อยๆเจือจางลงไปเรื่อยๆ แล้วก็ล่มสลายหายไปในที่สุด ดังนั้นการทำความเพียรเนี่ย ก็ให้ถูกหลักวิชา จึงมีความสำคัญมาก ต้องให้สม่ำเสมอ อย่าให้ขาดเลยแม้แต่เพียงวันเดียว ไม่ว่าจะเจ็บจะป่วยจะไข้ จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ให้ฝึกใจหยุดนิ่งเอาไว้เรื่อยๆ บางช่วงเราไม่สบาย เรานั่งไม่ไหวเราก็นอนทำเอา แต่ถ้าแข็งแรงเนี่ยก็ควรจะนั่ง นั่งฝึกไปเรื่อยๆ ฝึกไปหยุดไปนิ่งไปให้ใจคุ้นกับศูนย์กลางกาย ที่จริงพวกเรานะมีบุญมาก ที่มาอยู่ในยุค ที่มีการฟื้นฟูวิชาธรรมกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บังเกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง จากการสละชีวิตของพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเรา พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรนะ ได้ค้นพบวิชาธรรมกายหวนคืนมาอีก และเราก็มีบุญมากที่ว่าเรามาได้ยินเรื่องนี้ เรื่องวิชาธรรมกายหรือเรื่องพระธรรมกายมีอยู่ในตัวของเรา เป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง เป็นตัวพระรัตนตรัย และเราก็มีบุญมากที่รู้ว่าท่านสิงสถิตอยู่ที่ ตรงไหนของกายเรา ศูนย์กลางกายฐานที่7กลางท้องเหนือสะดือกันมาสุด และยิ่งกว่านั้นเรามีบุญที่รู้หลักวิชา ที่ จะเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวหรือถึงพระธรรมกาย ว่า ต้องทำใจให้หยุดให้นิ่งนิ่ง อยู่ภายใน นิ่งอย่างสบาย หยุดเป็นตัวสำเร็จ ตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ ซึ่งหลักวิชาตรงนี้เนี่ย ก่อนการมาเกิดขึ้นของพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเราเนี่ย ก็ยังไม่เห็นมีใครมาสอน ตั้งแต่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าดับขันธปรินิพพานไปแล้ว คำว่าสมณะหยุด มีปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎก คำว่าธรรมกายก็มีปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎก แต่ว่าผู้ที่จะอธิบายขยายความให้ เข้าใจได้ง่ายและสามารถนำมาปฏิบัติได้ ก็ยังไม่มี จนกระทั่งการมาเกิดขึ้นของพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเรา เพราะฉะนั้นเราเนี่ยมีบุญมาก ที่ได้มาอยู่กันในยุคนี้ ทุกอย่าง เตรียมพร้อมเอาไว้ให้สำหรับเรา เหลือแต่ความเพียร แล้วก็ ถูกหลักวิชา ถ้าเราเห็นคุณค่า สมัครใจที่จะเข้าถึง แล้วก็ให้มีสติสบายสม่ำเสมอ หมั่นสังเกต เดี๋ยวเราก็สมปรารถนา ภัยของชีวิตเนี่ย ไม่มีนิมิตหมายนะ ใครจะไปคิดว่า ชายทะเลซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยว สวยสดงดงาม อยู่บริเวณนั้นเป็นร้อยเป็นพันปีเนี่ย มันก็ยังคงความสวยงามอย่างนั้น ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น จู่ๆมันก็เกิดขึ้นมา อย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยอย่างนั้น แล้วก็นำความพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รัก ให้บังเกิดขึ้น ทำให้เกิดความ โศกเศร้าเสียใจคับแค้นใจลำเพไลลำบัน นั่นก็ เป็นเครื่องสอนเราให้รู้ว่า ในวัฏฏะนี้มันมีภัยอยู่ตลอดเวลา มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่แล้วเราไม่รู้ เราเห็นแต่ว่าเกิดขึ้นกับคนอื่น มีทุกวัน แต่กับเราเนี่ยเราไม่รู้ เพราะฉะนั้นเพื่อความไม่ประมาท ต้องหมั่น ปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวกันให้ได้นะจ๊ะ อย่า เกียจคร้านในการทำความเพียร จะต้องมีสักวันหนึ่งที่เราจะหมดเรี่ยวหมดแรงนะ นอนอยู่บนเตียงคนป่วย ขยับตัวไม่ได้ เหมือนบุรุษหรือผู้มีกำลัง10 คน จับเราเอาไว้ ถึงตอนนั้นเราต้องการที่พึ่ง เพราะฉะนั้นเรามีความทุกข์ทั้งกายทุกข์ทั้งใจ แต่ถ้าหากเราไม่เตรียมตัวของเราก่อนล่วงหน้านั้น ถ้าจะไปเรียกร้องหาในตอนนั้นมันก็สายเกินไป ดังนั้นต้องหมั่นปฏิบัติธรรมทุกวันนะลูกนะ แล้ววันอาทิตย์เราก็มาชุมนุมกัน มาฝึกใจให้มันหยุดให้มันนิ่งๆให้ใจใสๆการฝึกใจหยุดนิ่งเนี่ย ก็เป็นบุญอย่างหนึ่งของเรา เป็นทางมาแห่งบุญ ถ้าใจเราหยุดนิ่งได้สนิท แสงสว่างเกิดขึ้นแวบหนึ่ง เป็นความสว่างภายใน เมื่อใจ พ้นจากนิวรณ์ เหมือนพระจันทร์พ้นจากหมู่เมฆ บุญที่เกิดขึ้น ในช่วงความสว่างใจแวบเดียว พระเดชพระคุณหลวงปู่ของเราเนี่ยท่านได้กล่าวไว้ว่า มีอานิสงส์มากกว่าสร้างโบสถ์วิหารศาลาการประเรียนกันซะอีก เราก็ลองคิดดูว่าโบสถ์วิหารศาลาการประเรียนถาวรวัตถุนั้น จะต้องใช้ ทรัพย์มากมาย ใช้กำลังใจ ในการตัดความตระหนี่หรือความเสียดาย ต้องใช้วันเวลาในการก่อสร้าง จะต้องแก้ปัญหาและแรงกดดันทุกอย่าง ให้หมดไป แม้สร้างเสร็จเรียบร้อยใช้ประโยชน์ได้ ยังได้อานิสงส์น้อยกว่า ใจหยุดแวบหนึ่ง แล้วความสว่างเกิดขึ้น ที่ว่ามันน้อยกว่ากันเพราะว่า สร้างถาวรวัตถุนั้น มันยังเป็นกามาวจร คือยังส่งผลให้เรา อยู่ในภพแห่งกาม แต่ความสว่างที่เกิดขึ้นภายใน มันเป็นต้นทางของมรรคผลนิพพาน เป็นทางหลุดทางพ้น จากกิเลสจากอาสวะ จิตมันบริสุทธิ์ มีความสว่าง นี่มันมากกว่ากัน แต่ก็ไม่ได้แปลว่า ไม่ต้องทำ ทานวัตถุ เพราะว่าบุญมันส่งผลอย่างคนละอย่าง แต่ถ้าพูดถึงความมากกว่ากันแล้ว ความสว่างที่เกิดขึ้นจากใจหยุดนี้เนี่ย จะมีอานิสงส์มากกว่า แล้วก็หยุดประเดี๋ยวเดียว ความสว่างเกิดขึ้น มันไม่ใช่สว่างอย่างเดียว แต่มันมาพร้อมกับความสุข ที่แท้จริง ที่เราไม่อาจจะแสวงหาได้จากที่ ใดๆเลย จากวัตถุเลย มันเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ ที่จะได้อย่างเดียวคือ การทำใจหยุดใจนิ่ง ด้วยตัวของเราเอง มันทำแทนกันไม่ได้ และความสว่างนั้นก็เป็นต้นทางในการที่จะศึกษาความรู้ภายใน คือต้องผ่านภายในตัวของเรา เพื่อไปสู่โลกกว้างอันยิ่งใหญ่ ไปสู่ความรู้เกี่ยวกับเรื่องความเป็นจริงของชีวิต ภพภูมิต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องกฎแห่งกรรม ภพภูมิในปรโลก ชีวิตใหม่หลังจากตายแล้ว ซึ่ง ยังมี สรรพสัตว์ทั้งหลายอีกมากมายที่อยู่ตามภพภูมิต่างๆนอกเหนือจากที่เราเห็นในตาเนื้อว่ามีมนุษย์กับสัตว์เดรัจฉานเท่านั้น แต่ยังมีภพภูมิอื่นๆอีกเยอะแยะ ทั้งในอบาย ทั้งในสุคติโลกสวรรค์ หรือภพภูมิจะเกิดไปกว่านั้น พรหมรูปภพ กระทั่งนอกภพสามไป แต่สูงที่สุดก็เป็นอายตนะนิพพาน แต่ล่างสุดก็เป็นโลกันตนรก ทั้งหมดนี้ก็เป็นความรู้ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านไปรู้ไปเห็นมา มาสอน และก็บันทึกเก็บเอาไว้ในพระไตรปิฎก สิ่งเหล่านี้เราสามารถศึกษาได้ จากคำสอนของท่าน ปฏิบัติเข้าถึงได้ แล้วก็ไปรู้เห็นอย่างที่ท่านได้รู้เห็น เป็นพยานในการตรัสรู้ธรรมของท่าน เพราะนั้นการปฏิบัติธรรมนี่จึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะลูกนะ ต้องหมั่นปฏิบัติกันทุกวัน อย่าท้อ วันนี้มืด ไม่ได้แปลว่าพรุ่งนี้จะมืดตลอด เพราะนั้นก็หมั่นฝึกไปหยุดไปแล้วก็สังเกตไป เราทำถูกหลักวิชาไหมตั้งใจเกินไปหรือเปล่า หรือว่าย่อหย่อน ปล่อยใจให้ฟุ้งฝันไปเรื่อยเปื่อย ทุกอย่างมันอยู่ที่เราเนี่ยในการปรับ ให้เข้าไปอยู่ในเส้นทางสายกลาง เส้นทางแห่งความพอดีเนี่ยเราสังเกตได้เราสามารถทำได้ ฝึกได้ แล้วก็ให้ ต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆ ทั้งนั่งทั้งนอนทั้งยืนทั้งเดิน ตรึกนึกถึงดวงใส หยุดอยู่กลางดวงใส หรือตรึกนึกถึงองค์พระใสๆหยุดอยู่ในกลางองค์พระใสๆ แล้วเมื่อถูกส่วนเข้าแล้วมีอะไรให้ดูเราก็ดูไป ไม่ต้อง ไปสงสัยหรือคิดว่า สิ่งที่เราเห็นขึ้นมา มันเป็นสิ่งที่เราคิดไปเองหรือว่าเป็นของจริงอะไร ซึ่งมักจะมีหลายๆท่าน คิดอย่างนี้นะ ซึ่งจะทำให้ใจเนี่ยมันถอนออกมาหยาบ เพราะการที่เราเห็นภาพเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นภาพอะไร ก็เป็นสัญญาว่าเราทำถูกต้องระดับหนึ่งแล้ว ใจหยุดใน ระดับ สมาธิอ่อนๆที่เขาเรียกว่าคณิกะสมาธิ ภาพก็เริ่มปรากฏ ซึ่งมันก็เป็นเหมือนภาพทิวทัศน์ ที่เวลาเรานั่งรถไปดู ไปจุดหมายปลายทางก็จะเห็นสองข้างทางมาข้างหน้ามั่ง ข้างหลังมั่ง จะเป็นภาพนิมิตเลื่อนลอยหรือภาพอะไรก็แล้วแต่ ให้เราดูเฉยๆเนี่ย เหมือนเราดูทิวทัศน์ โดยปราศจากความคิด เดี๋ยวสิ่งเหล่านั้นก็ จะค่อยๆนำใจเราเข้าไปสู่ภายในเรื่อยๆถ้าเรามองเฉยๆมองไปดูไป ภาพนั้นก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆถ้าเราเฉย แต่ถ้าเราไม่เฉย ยึดมั่นถือมั่นว่ามันเป็นจริงเป็นจัง มันก็จะหยุดอยู่แค่นั้นแหละ แต่ถ้าเราเฉยๆไม่ผูกพันไม่ยึดมั่นถือมั่น ดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวภาพเหล่านั้นก็ค่อยๆแปลไป เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เปลี่ยนไปจนกระทั่งมันจะไปหยุดตรงดวงใสๆกลมรอบตัวอย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน นั่นแหละ ปฐมมรรค หนทางเบื้องต้นที่จะไปสู่อายตนะนิพพาน เป็นต้นทางของพระนิพพาน ถ้าได้เข้าถึงณตรงนี้ก็เป็นเครื่องยืนยันว่า เราต้องไปถึงอายตนะนิพพานได้แน่นอน อย่างน้อยก็เห็นกายในกาย แล้วก็เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว เพราะนั้นภาพอะไรเกิดขึ้นเราก็ดูไปเรื่อยๆสบายๆไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น หรือองค์พระสมมติเราเอาองค์พระแทนดวงใสๆเนี่ย องค์พระใหม่ๆก็จะเป็นภาพองค์พระที่เราคุ้นเคย ที่ทำด้วยวัสดุต่างๆ ยังไม่มี ความใกล้เคียงกับลักษณะมหาบุรุษ สวยแต่ว่ายังไม่ถึงที่สุด หรือคล้ายๆที่เราเคยเห็น เพราะฉะนั้นเห็นในระดับนี้เราก็ไม่จำเป็นจะต้องนึกว่า เอ๊ะนี่เราคิดไปเองหรือเห็นใช่หรือไม่ใช่ ถ้ามันใช่เนี่ยความรู้สึก ที่มีคำถามจะไม่มีนะ มันจะหมดไป เมื่อเราดูองค์พระที่ลักษณะยังไม่สมบูรณ์ ดูไปเรื่อยๆ เดี๋ยวท่านก็จะเปลี่ยนแปลงไปเอง ไปถึงจุดแห่งความสมบูรณ์แล้วหยุดนิ่ง แล้วก็ ภาพนั้นจะปรากฏเกิดขึ้นพร้อมกับความสงสัยที่หายไป เมื่อเราเข้าถึงพระธรรมกายจริงๆเนี่ย ความสงสัยเนี่ยมันจะหมดไป ว่าคิดไปเองหรือเห็นจริงๆ แต่ถ้ายังมีความคิด อยู่ ก็เป็นเครื่องวัดว่า เรากำลังเดินทาง เข้าไปสู่ภายใน เพราะฉะนั้นเราก็ดูไปเฉยๆ ดูไปอย่างสบายๆ โดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น ดูไปเรื่อยๆ เราจะเห็นว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยถ้ารู้หลักวิชาแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้ยากมาก มันเหมือนเส้นผมบังภูเขา พอเราเขี่ยเส้นผมออกเราก็จะเห็นภูเขา เนี่ยเหมือนกันถ้าเราเขี่ย ความไม่รู้ออกไป มันก็จะเห็นสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา และภาพทางใจเวลาเห็นมันจะค่อยๆชัด มันยังชัดไม่มาก เพราะฉะนั้นเราจะไปเร่งกันแค่ไหน จะให้มันชัดดังใจมันก็ทำไม่ได้ เหมือนลูกไก่ในกระเปาะไข่ ถ้าไม่ถึงเวลามันก็ไปเจาะกระเปาะไข่ออกมาเป็นลูกเจี๊ยบ มันต้องถึงเวลากำหนดของมัน เพราะฉะนั้นเราก็ ดูไปเรื่อยๆสบายๆเท่าที่ มีมาให้เราดู มีมืดให้ดูแล้วก็ดูมืด มีภาพคุมคำๆให้ดูแล้วก็ดูไป ดูไปสบายๆ การที่ดูสบายๆเฉยๆนั่นแหละใจมันจะหยุดจะนิ่งเอง มันก็จะค่อยๆนิ่งนุ่ม มีความสุขสบายกายสบายใจ ไม่ปวดไม่เมื่อย ไม่มืด แล้วก็ดูกันไปอย่างเนี้ยดูไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะค่อยๆชัดขึ้น จะชัดขึ้นมาแค่ไหนเราก็ ดูเฉยๆอย่าไปลุ้นไปเร่งไปเพ่งไปจ้องมันดูเฉยๆหยุดอย่างเดียว ยิ่งเรานิ่งมากภาพก็จะยิ่งชัดมาก ยิ่งหยุดยิ่งนิ่งก็ยิ่งชัด ชัดมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น จนกระทั่งเราเห็นชัดเท่ากับ เราลืมตาเห็นวัตถุภายนอก มันเหมือนเราเห็นภายนอกคือเราลืมตาเนื้อเนี่ย มังสาจักษุ มันก็จะชัดขึ้นมามันจะเหมือนเลย และที่มันจะแตกต่างจากตาเนื้อก็ตอนที่ เมื่อเรายิ่งหยุดยิ่งนิ่งหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งเข้าไปอีก มันจะชัดกว่าลืมตาเห็น เหมือนเรามีกล้องขยาย ดูความละเอียด ของสิ่งที่เห็นเช่นเห็นดวงธรรม เห็นกายมนุษย์ละเอียด กายทิพย์พรหมอรูปพรหมกายธรรม ยิ่งหยุดยิ่งนิ่งก็จะยิ่งชัด ยิ่งใส ใสเกินใส เกินความใส ใดๆในโลก ที่สุดแห่งความใสที่เราเคยคุ้นกับเพชรอย่างนั้น เพชรต้องแสงที่ไม่มีตำหนิ แต่นี่มันกว่านั้นนะ มันไม่ใช่เพชรต้องแสง แต่มันเป็นสิ่งที่มีแสงอยู่ในตัว เหมือนเป็นแหล่งกำเนิดของแสง แสงแห่งความบริสุทธิ์ เมื่อใจหยุดนิ่งสงัดจากกาม จากบาปอกุศลธรรม ละวิตกวิจาร มีปิติมีสุข มีความเป็นหนึ่ง อารมณ์เดียวอารมณ์ดี อารมณ์สบาย มันจะชัด ยิ่งกว่าลืมตาเห็น ตอนนี้จะสนุกแล้วล่ะ เราจะนึกขยายก็ขยาย นึกขย่อก็ย่อได้ที่เขาเรียกว่าปฏิภาคนิมิต เราก็จะมีความสุขแล้วก็สนุก แบบบุญบันเทิง แล้วก็จะมีกีฬา ที่เกิดขึ้น ก็เรียกว่าฌานกีฬา กีฬาสำหรับผู้มีฌานผู้ที่ใจหยุดใจนิ่ง มองไปเรื่อยมันก็จะดิ่งเข้าไปข้างใน ขยายดวงธรรม ก็ขยาย จากดวงแรกเห็นดวงถัดไปดวงศีล ดวงสมาธิ ดวงปัญญาดวงวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ มันจะผุดซ้อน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 กัน แต่ละดวงนะกลมเหมือนกัน แต่สว่างไม่เหมือนกัน และรสชาติก็ไม่เหมือนกัน ดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานก็มีรสชาติอย่าง